โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเกรดตัวละครกินโทคินะครับ คือจะปั้นให้มันเป็นตัวละครเก้าดาวนะ คือผมเพิ่งสุ่มได้มาไงตัวละครตัวเนี้ย แต่ตอนนี้คือมีปัญหาครับ คือกบไง กบผมไม่มีนะ กบผมมีแค่แปดตัวไง มันไม่สามารถปั้นได้ไง มันต้องใช้ยี่สิบตัว ผมก็ว่าจะไปสุ่มที่กาชาพอยต์นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยสุ่มหากบเลยนะ มีอยู่หกร้อยแต้มนะครับ หกร้อยเก้าสิบสองแต้มก็จะสุ่มได้หกครั้งนะครับ ก็เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้กันกี่ตัว หนึ่ง โอ้ ได้หนึ่งตัวเองนะ ผมว่าเกลือสุดน่าจะหนึ่งปะ ถ้าดีสุดก็น่าจะสักหลายตัวหน่อย แต่ไม่รู้ว่าได้ได้กี่ตัว สอง สาม เออ อันนี้ถือว่ากลางๆนะ ได้เพิ่มมาอีกสองตัว ก็เป็นสามตัวนะครับ ไปกันต่อเลยครับผม เหลืออีกสี่ครั้ง สี่ โอ้โห ผมว่าหายากอยู่เนี่ย ห้า หก เจ็ด โอ้โห อันนี้ถือว่าแบบดวง ดวงพอได้อะ ดวงพอได้อะ <laughs> ถ้าเกลือเราก็น่าจะได้สักเก้านะครับ เพราะว่าเซตนึงน่าจะได้ เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเกลือนะ เพราะว่าเซตนึงน่าจะได้แบบกบ กบ กบฟ้าแปดดาวหนึ่งตัวไง โอเคครับ อีกหนึ่งตัวมีไหม อืม นะครับ ได้ตัวเดียวตามสเต็ปก็ได้มาเก้าตัวนะครับ เออ จากของเดิมที่เรามีอยู่แปดนะครับ เดี๋ยวลองนับก่อนเผื่อนับพลาด สอง สี่ หก แปด เก้า โอเคครับ เดี๋ยวนับรวมใหม่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ก็มีจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ขาดอีกสามตัวนะ เดี๋ยวผมไปลองห้องทดลองดีกว่านะครับ เออ ผมยังไม่ได้หลอมเลย โอเค ก็จัดไปอีกหนึ่งเซต อีกหนึ่งตัว ก็มี สิบแปด ตัวแล้วครับ ก็ตอนนี้ขาดอีกสองตัว เดี๋ยวผมสร้างอีก เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปย่อย เออ ผมต้องไปย่อย ไปย่อยไอ้นั่น เขาเรียกอะไรวะ ตัว ตัวลีโอนาร์ดอะ ที่ดาวแบบหกดาวอะไรประมาณเนี้ย ที่ผมมีอะ แต่ผมไม่รู้ว่ามีแบบมีกี่ตัวนะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน เพราะแต้ม แต้มไอ้นี่ผมเยอะอยู่แล้วนะ ไอ้แต้ม แต้มที่จะสร้างอะ เออ ผมเยอะอยู่แล้ว ผมมีต้องพันสองร้อยหกสิบเก้าเนี่ย พวกนี้ก็เอาไปให้หมดเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็ยัดเข้าไป เพราะว่าหกดาวมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ หกดาวธรรมดา โอเค ก็น่าจะพออยู่แล้วนะครับ สี่ร้อยสี่สิบแปด ก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เหลือเฟือ เหลือเฟือ สร้างได้อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละคร ตัวละครบ้าอะไร <laughs> เป็นกบตัวที่สิบเก้านะครับ ก็ขาดอีกหนึ่งตัวนะ เออ ขาดอีกหนึ่งตัว เฮ้ย เดี๋ยวผมไปดูใน stage วิ่งดีกว่าไหม เออ เหมือน stage วิ่งมันจะมีเขาเรียกอะไรวะ มีคะแนนอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไปอัพตัว อัพตัวอะไร อัพ ต้องบอกว่าอัพเกียร์ อัพเกียร์ สี่ ห้า เลยไหม แถม แถม โอเค โอเคครับ แล้วเราก็จะไปดูนะครับว่าเราต้องวิ่งเท่าไหร่เราถึงจะได้แบบ ตัวที่ยี่สิบของเรากัน เพราะตอนนี้เรามีสิบเก้าตัวแล้ว อืม คะแนนรวม อืม โห หนึ่งล้านมีกบแดงเองอะ โอ้โห สองล้าน เลิกคุย โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการหากบได้ไม่ได้ครับ <laughs> ก็ก็ยังหากบไม่ได้นะครับ เออ ก็เอาไปก่อนแล้วกัน เอาไปก่อน เดี๋ยวผมก็ไปค่อยไปหาอีกตัวนึงนอกรอบ หาไม่ยากหรอกอีกแค่ตัวเดียว แป๊บเดียวนั่นแหละ โธ่ เพราะว่าช่วงนี้ผมอัพ อัพทีมมันค่อนข้างหนักไง อะไรเนี่ย ขอให้ค้าขายดี ขอกบฟ้าได้ไหมล่ะ เคแบงค์ <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะ คนละค่าย คนละค่าย เออ คือผมอัพมันค่อนข้างหนักไง มันก็เลยแบบมีกบไม่ ไม่เพียงพอนะครับ ในการอัพตัวนี้ โอ้โห ผมเล่นลากยาวมากเลยนะ เอาจริง มันก็เลยแบบไม่ค่อยเหลือเลย ช่วงนี้ โอเคครับ ก็ขาดไปอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับกบ เดี๋ยวเราก็จะปั้น ปั้นไอ้นี่ก่อน ปั้น อี เอ็กซ์ พี ให้มันแบบเยอะๆก่อน โห สองร้อยสามสิบสี่ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพมัน max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการสลับก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอ้นั่น hyper ไง ผมก็จะสลับเป็นไอ้นั่นนะ ultra เพราะว่ามันจะได้ห้าเพชรนะครับ ในการที่แบบเรา max อะเราทำ max อะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็อัปเกรดมันเลยดีกว่านะครับ ขึ้นมาเป็นตัวละครเก้าดาว สุดเท่ จัดไป น้องชาย สิบห้าล้าน จะเอาอะไรดี ไม่รู้เลย ไม่ได้ดู <laughs> ป้าบ อ๋อ ได้กันน้ำแข็งมานะครับ เออ ก็ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ คือช่วงหลังผมไม่ค่อยได้สนใจนะว่ามันจะได้อะไร เพราะว่ามันก็เหมือนเรา ถ้าเรารีไม่ได้มันก็ต้องยอมรับอะครับ อืม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพมัน max เต็มเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือเกียร์นะครับ เกียร์ที่ผมใช้นั่นเองนะ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น นี่ก็จะเป็น skill ของมันนะครับ ก็จะมีสร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อีก skill นึงก็คือยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักนะครับ ส่วนความสามารถของมันก็จะมีศัตรูใช้แร่ธาตุ แล้วก็ยิง คือยิงน้ำแข็งกับไอ้นั่นน่ะ มันก็จะต่อต้านนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปเล่นกันที่ stage หลักกันเลยดีกว่านะครับ ที่ด่าน ซี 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 นะครับ โอเค ก็ normal นะครับ ด่านเดิม ด่านเจ้า ด่านเจ้าปัญหา <laughs> ซี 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 ตัวนี้ผมว่ามันก็เป็นตัวแท้งค่อนข้างดีอีกตัวหนึ่งพอสมควรเลยนะครับ ที่ว่าแบบถ้าใครมีก็ควรที่จะเอามาปั้นอ่ะ เดี๋ยว ก็มาดูความสามารถกันนะครับ นี่นะครับที่ผมมันก็มันจะมันจะยืนนำหน้าสุดเลยนะครับ ต่อจากไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรโอลิเวอร์โอลิเวอร์ก็จะยืน support อยู่ข้างหลังส่วนเนี่ยกินโทคิมันก็จะแบบสามารถ stun ได้ แล้วพอ stun ก็จะยกเลิกอมตะของศัตรู พอยกเลิกอมตะของศัตรูมันก็เหมือนแบบทำ damage ไปด้วยนะครับ เออ คือมันมีทั้ง damage แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักก็เหมือนแบบเป็นตัวยื้ออะยื้ออะมีเขาเรียกอะไรซีซีอะเหมือนทำซีซีไว้นิดนึงอะเออเนี่ยทำให้แบบศัตรูแบบประมาณนี้แบบมันจะติด slow นะ มันไม่ได้ slow หรอกมันชะงักเลยอะ <laughs> ต้องบอกว่ามันชะงักเลยนะครับ แล้วแถม skill แรกก็มีทั้งเพิ่มเพิ่มเลือดอีกเพิ่มเลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มความเร็วก็คือได้ทั้ง buff เลือดแล้วก็วิ่งเออได้ buff buff เลือดแล้วก็วิ่งแถมได้ barrier อีกเออมันก็จะเซตนี้นะครับ ส่วนเห็นไหมเราก็จะมีตัวหลังก็คือริโมรุเอาไว้แบบทำ damage นะครับ คือมันจะภาพนี้แนวนี้นะ แต่คือริโมรุอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ริโมรุก็ได้อาจจะเป็นตัวละครตัวอื่นก็ได้ครับที่ทำ damage แต่ก็จะให้เห็นนะครับว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ คือมันจะแบบเป็นตัวทำซีซีอยู่แนวหน้านะครับ ก็คือมีทั้ง damage แล้วก็แล้วแต่เกียร์จะใส่นะ ว่าจะใส่แบบมันมี damage ระดับไหนนะครับ ผมว่าก็เป็นตัวที่ดีอ่ะเพราะมันมีค่อนค่อนข้างครบอ่ะ มีทั้งโล่เพิ่มเลือดวิ่งเร็ว แล้วก็ยกเลิกอมตะ แล้วก็ stun แล้วก็ทำ damage อีกก็แล้วแต่เกียร์เลยนะครับ คือ skill มันค่อนข้างครบนะครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองไปเล่นที่ พี วี พี กันเลยดีกว่านะ ว่าแบบตัวนี้มันจะแบบเป็นยังไงนะครับ ภาพในการยืน พี วี พี นะครับ ก็โอ้โห เป็นไงล่ะ ตอนนี้อยู่เพชรสองครับ ชนะชนะรัวๆ บอกเลยว่าชนะรัวๆ ขนาดป้องกันยังชนะ โอเคครับ ก็ไปเล่นกันที่ทีมแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็สู้ไปเลยนะครับ เราจะได้เห็นแบบหลายๆทีมนะ ว่าแบบทีมเขาเป็นยังไงแล้วทีมเราสู้ไหวหรือเปล่านะ เออ นี่ก็เรียกไปเลยนะครับ ผมจะเอาไว้ทีมสองนะกินโทเกียเพราะว่าตัวแรกให้มันจิโร่เป็นกระโดดตัวกระโดดเปิดไปนะ แล้วก็เอากินโทคีมาแบบมายืน stun หลังไง เออ stun เป็นตัวที่สองเนี่ยเห็นไหมพอมันยิงอ่ะมันจิโร่รวบยิงอ่ะ คือมันเหมือนมา combo กันนะครับ นี่ใส่โล่กันไปก่อน คือมันเหมือนเป็น combo กันนะ เพราะมันจิโร่รวบปุ๊บกินถ้าถ้ากินโทคีทำดีมันก็จะแบบใช้พลังขึ้นเต่าแล้วก็ stun แล้วทำ damage อีกหน่อยนึงโอลิเวอร์ก็ใช้หมัดต่อยสวน ถือว่าแบบตัวยืนผมว่ามันจิโร่ถือว่าเราดีแล้วนะ รวบอยู่ข้างหน้า เห็นปะครับ มันก็จะแบบสาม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 ตัวสามตัวสี่ตัวแท้งผมก็จะแข็งหน่อยเพราะมีมันจิโร่แล้วก็ไอตัวเนี้ยไทจิอ่ะ แล้วก็มีฮามะแล้วก็โอลิเวอร์ มันก็เลยแบบแข็งหน่อยนะ แล้วตัว damage ตัวหลังผมก็ถือว่าค่อนข้างพอมี damage นะ มันก็เลยแบบประมาณนี้เลยครับ มันก็จะง่ายๆอย่างนี้แหละ เพราะว่าตัวแท้งเพิ่ม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอะเพิ่มพลังชีวิตอะเออ ชิลอะโคตรชิลอะ โอเค ก็ไปต่อกันเลยครับ ทีมที่สองนะ เออ สภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เซตผมอะ เพราะว่า สี่ สี่ตัวแท้งผมยืนอยู่ข้างหน้า แล้วถ้ามันจิโร่ ไม่ใช่มันจิโร่ <laughs> ต้องบอกว่ากินโทคิ ใช้แบบเพิ่มเลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็แบบเราก็จะแบบค่อนข้างง่ายไง เล่นง่ายไง เออ เพราะว่าเลือด เลือดมันก็จะเยอะมากเลยนะ โห ทำไมทีมนี้มันดูแข็งยังวะ อุ้ย คิโจ มันรู้ว่าเราจะใช้น้ำแข็งวะ คือจริงๆ ถ้าจะให้ได้เปรียบมันก็ต้องพัดนะครับ พัดไปติดป้อมแล้วก็กดน้ำแข็งไปเลยนะ เออ แต่แม่งบอท เอ ไอ เข้ากันได้วะ ดูถ้าเกมนี้จะแพ้ <laughs> แววมันสอบมาตั้งแต่ใช้ไอเทมแบบพลาดแล้วล่ะ มันก็ไม่ได้พลาดหรอกครับ คือ เอ ไอ เขาทำมาดีไง โอ้โห ก็ทำให้รู้นะครับว่ามีแพ้มีชนะนะครับ ก็ต้องรู้อภัยนะครับ <laughs> ถ้าแพ้นี่ยอมเลย โห เฮียมันแข็งยังวะ โคตรแข็งอะอ๋อ มันมีบอสมืดผมว่ามันเลยโหด เออ ไม่เป็นไรครับ เราก็ไปทีมต่อไปกันเลยดีกว่า ทีมเมื่อกี้ถือว่าลืมมันไปซะ เรามองเจอเราลองมาเจอทีมบินบ้างดีกว่านะ เออ จะไหวหรือเปล่าทีมบิน โอเค ตอนนี้ก็อยู่แบบอยู่โซนแรงเพชรสองนะ เพชรสอง ถือว่าเป็นการเติบโตมาค่อนข้างไกลนะครับ สำหรับ โกหนึ่ง โกหนึ่ง ตอนลงเมื่อตอนเดือนอะไรวะ พฤศจิกามั้ง พฤศจิกาหรือตุลาจำไม่ได้ละ เออ ตอนนั้นยังอยู่แบบโกหนึ่งอยู่เลย ตอนนี้ก็เพชรสองแล้วถือว่าเป็นการเติบโต เนี่ย เห็นไหม พอเราพัดไปติดคือมันต้อง ต้องใช้นะครับ พายุเพื่อให้แบบ เฮ้ย น้ำแข็งพูดผิด เพื่อให้เราได้เปรียบ แต่อันนี้เหมือนภาษีเราจะเริ่มเสียแล้วนะ คือถ้าทีมเขามีข้างล่างมีเก้าตัวแล้วเรา เรายังดันไม่ได้อะ เปอร์เซ็นต์แพ้เราสูงละ เพราะว่าทีมเราเหมือนแบบอ่อนกว่า เออ คือ เขาโหดมากเลยอะ อืม เขาโหดมากเลย ยอมยอม คือถ้าเก้าตัวชนะสิบตัวที่เรายืนอยู่ข้างล่าง คือแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ เราแพ้อยู่แล้ว <laughs> เออ ถ้าเราดันได้ยังพอแบบมีลุ้นหน่อย แต่เมื่อกี้เราแพ้เลย โอเคครับ ก็ต่อกันเลยยาวๆ อันนี้ก็ให้รู้นะครับว่าแบบเออ เจอทีมแนวไหนได้บ้าง เนี่ย เห็นมาจิโร่ผมรวบปะ เนี่ย พอมาจิโร่ผมรวบกินโทคิผมก็จะใช้พลังขึ้นเต่านะ มันก็จะแบบโซนประมาณนี้นะ มันไม่มีทางที่มันจะแพ้เสมอไปหรอก เออ ยังไงเดี๋ยวมันก็ชนะ เล่นไปเถอะ ยังไงเดี๋ยวก็ชนะ น่ะ มาจิโร่ก็โดดรวบไปดิน้อง เนี่ย กินโทคิก็เห็นไหมครับ กินโทคิมันก็จะปล่อย ปล่อยพลังขึ้นเต่าตามเลย เพราะมันอยู่ใกล้ๆกัน อืม เนี่ย อย่างเงี้ย จบ จบละ ยิงให้ตายอ่ะ นี่ เอ ไอ มีสวน เอ ไอ มีสวนอย่างเงี้ยก็จบดี เอ ไอ อ่ะ ผมก็จะปิดผนึกเลยครับ น้ำด้วยน้ำแข็ง อืม ก็จะชนะเป็นที่ง่ายดาย เนี่ยนะครับ เออ มันก็จะมีแพ้มีชนะ มันก็จะวนๆอยู่อย่างนี้นะ ทีมก็จะมีหลากหลาย นะครับ ก็ให้เห็นภาพว่ากินโทคิก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการช่วยทำให้ทีมเราแข็งขึ้นนะ เซตนี้ผมว่าไหว น่าจะไหวอยู่ เพราะว่าเขาไม่ใช่เก้าดาวเท่าไหร่ไง เก้าดาวกับ แปดดาวคือ stack มันค่อนข้างต่างกันนะเออที่ผมก็เลยอัพเก้าดาวไง ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่อยากอัพหรอกแต่ไปไปมาเอออัพดีกว่าวะ stack มันค่อนข้างห่างกันก็พอตัว พูดง่ายๆเหมือนคนละชั้นนะเออก็แปดดาวกับเก้าดาวอะแต่ถ้าเก้าดาว max ก็น่าจะยิ่งโหดไปอีกอะเกิดไวไง โอเคครับก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันก็ประมาณนี้นะครับเออ กินโทคิก็เป็นตัวแนะนำที่ควรควรปั้นแล้วก็มีไว้ในทีมของแทงนะถ้ามีนะครับอืมถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็รอตัวหน้า <laughs> เพราะว่ามันก็มีมาเรื่อยๆตลอดอยู่แล้วสำหรับตัวดีๆ ต่อหนึ่งปีนะอืมต่อหนึ่งปีเลยโคตรโคตรเวอร์อะ ต่อหนึ่งปีจะมีมาครั้งหนึ่ง โอเคผมสำหรับตัวละครกินโทคิก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ